สวัสดีครับน้องรัก ผมได้ขอตังไอ้ภูมิเพื่อที่จะมาซื้อเกมนี้ครับ ชื่อว่าฮงกสึคิเนะสับอ่านยากนะครับ ไอคิเนะเนี่ย เป็นเกมญี่ปุ่นนะครับ จาก Developer by Kaneki Ken นะครับ เอาง่ายๆเลยนะน้องรัก มันเป็นเกมผีซึ่งมันมีซับไทย กูก็เลยเล่น ฮะทำไมเขาถึงกลับบ้านทันที แล้วเหมือนว่าเป็นเกมภาพเก่าๆนะ โอเค ผมเดินมาจากมุมมืด แล้วเหมือนว่าตัวเราเป็นผู้หญิง รู้นะครับว่าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมฉันงงมาก ใช่ กูลองเล่นแล้ว คลิปที่ได้มันแบบ เฮ้ยพี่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 ไปไปไป เออไปด้วยกูไปด้วยอีเหี้ย ล็อกมึงตาย เกมมันกวนตีนเว้ย แล้วกูเล่นแล้วกูปวดหัว กูแบบไม่รู้ว่าจะต้องไปไหนอ่ะ มันมาเฮ้ย อันนี้มีอะไร10 เยน ไอ้เหี้ยดวงดีจัด เฮ้ยโอ้นึกว่างู
この道で合ってるのかな？
มันถูกต้องบนถนนสายนี้หรือเปล่า ก็นั่นแหละฮะนะแต่ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะบอกว่าเออ กูเดินกลับมาถูกทางหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเราเนี่ยกลับดึกหรืออะไรนะ แต่น่าจะกลับดึก น่าจะพอได้แหละมั้ง นั่นคือที่มาของกลิ่น อ๋อปลาเน่า มึงบอกขนาดนี้เลยเหรอ
それも先に家に入っててって言われたけど、あいつバイトでもしてたっけ？
สมมติก็เตะเกเดคุณบอกว่าคุณอยู่ในบ้านก่อน แต่คุณทำงานนอกเวลาหรือไม่ อะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจอ่ะ นี่คืออะไรอพาร์ตเมนต์หรอ มีกบด้วย อันนี้เปิดไม่ได้นะน้องรัก น่าจะขึ้นทางนี้นะ คืออะไรเรากลับบ้านดึกแล้วเราจะโดนแม่ตีเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยได้เหรียญอีก มันแปลกมาก ฉันเห็นกระดาษยู่ยี่ในหนึ่งช่อง มันบอกว่าราคามัน100 เยน ฉันต้องการค้นหาความเปลี่ยนแปลง กระดาษยู่ยี่ แดกไม่ได้ งงเหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังอพาร์ตเมนต์นะ โอเค เราขึ้นมาแล้ว แล้วเราอยู่ห้องไหนกันเนี่ย เคาะประตู มีให้เลือกใช่กับไม่อะผมเลือกใช่เลยกัน ขอแล้วครับ สวัสดีครับ
すみません。
สมิมาเซสมิมาเซ ไม่มีใครจริงๆ ฉันรออยู่ข้างนอกไม่ได้ ฉันต้องเข้าไป สมิมาเซมามี
どこに鍵あるって言ってたっけ？
อุ้ย เขาไม่ได้บอกว่ามีกุญแจสำรองอยู่ที่ไหนสักแห่งใช่ไหม
あー、忘れちゃった。
ฉันลืมว่า กูว่ามันต้องมีกุญแจซ่อนอยู่นี่แหละ สมิมาเซ สมิมาเซ
あ、
อุ้ย
思い出した。
โอ้
植木鉢の下にあるって言ってたんだった。
ฉันจำได้แล้วตอนนี้ อะไรอ่ะ มันควรอยู่ใต้หม้อต้นมะนาว ต้นมะนาว อันนี้หรือเปล่า เลมอน นั่นไงกูว่าแล้ว ฟืบกุญแจมองไม่ออกเลยเนี่ย ภาพมันแบบ เกมเก่าๆอ่ะ สมิมาเซ วิหรูเหมือนกันนะเนี่ยโอเคถอดรองเท้าเรียบร้อย วิคืออะไรอ่ะมันคือเครื่องอะไรอ่ะตู้นะครับเราเข้ามา ภายในบ้านแล้วเหมือนมันตัดเสียงรบกวนออกไปเลยนะนี่น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่บ้านกูจริงหรือเปล่ากูเปิดที่อะไรไม่ได้เลย
え、
อุ้ย
広っ。すごくいいところじゃん。
โอ้ยฮีโร่โอ้โหนั่งสเกตดิว้าวห้องนี้ดูดีสำหรับอพาร์ตเมนต์นี่บ้านมึงปะเนี่ยนี่ห้องมึงจริงปะเนี่ยอู้ยังหรูสมิมาเซอันนี้เราอยู่ในห้องแล้วเราต้องไปไหนเนี่ยอุ้ยนี่อะไรอ่ะมีไดอารี่หรือว่าสมุดอะไรอยู่เดี๋ยวเราลองอ่าน
あれ、このノート破れてるけど、どうしたんだろう。探したら見つかるかな。
สมิเกนะกันนะฮันเดฉันตัดสินใจย้ายมาที่นี่เพราะค่าเช่าถูกมากกูมาอยู่ด้วยได้ไหมแม่งหรูจริงว่ะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้คืออีหยังอะไรตีหัวคนเหรอ ฮะ นี่คือกุญแจเหรอเอ้านี่ห้องน้ำเหรอ เฮ้ยกูเป็นผีกูไม่เห็นตัวกูในกระจกอ๋อไม่ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูตรงนี้อ่าง อ๋อระบายน้ำก่อนนะครับคนญี่ปุ่นชอบแช่น้ำร้อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ดูในการ์ตูนชินจังแล้วมันมีฉากแช่น้ำ ร้อนบ่อยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะมันคืออะไรอ่ะหรือกูต้องมาออกมาเก็บข้างนอกมันก็ไม่น่าจะใช่เปล่าวะเดี๋ยวลองเคาะห้องอื่นดิ เอ๊ะเฮ้ยเฮียอะไรอ่ะโหนกอีกาเฮียกูนึกว่าผีคุยไม่ได้ คุยไม่ได้ คลิกอะไรไม่ได้อีกาต้องไปไหนอ่ะ ผมไม่รู้นะครับว่าเราต้องไปไหนอ๋ออันนี้หรือเปล่าบางทีฉันสามารถเข้าจากที่นี่ได้กูก็ได้ฮิซึฮิเด มันล็อก เฮ้ย อะไรใช้เบ็ดอันนี้คืออะไรอ่ะใช้ yes ทำอะไรทำอะไรอ่ะ ฮะกูแย่อะไรออกมาคืออะไรในมือกูคือยาบ้าหรืออะไรเนี่ยกดรับไม่ได้น่าจะต้องหาอะไรบางอย่างนี่แหละมองผ่านรูอ่ะเฮ้ยเฮียแล้วไงขอมองด้วยกันเฮ้ยเฮียกูหลอนวะ ไม่มีอะไรนะเหมือนเราใช้ผ้านี้ยัดรูไว้มันเป็นรูนะครับแล้วก็เอาไม้แย่ออกมาแล้วมึงจะแย่เพื่ออะไรมึงจะดูอะไรอ่ะลองดูอีกรอบไม่มีอะไรนะเป็นห้องเปล่าๆมีประตู โอเค รับ quest ต่ออุ้ยอะไรอ่ะวันที่ 4 เมษายนการย้ายนั้นจบลงในที่สุดวันนี้เป็นวันแรกๆการอยู่คนเดียวและเป็นวันแรกที่เขียนวารสารฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับประสบการณ์ฉันฝันถึงมันเสมอฉันตัดสินใจย้ายมาที่นี่เพราะว่าค่าเช่ามันถูกมากฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านักเรียนที่ยากจนเช่นฉันสามารถซื้อห้องสวยๆนอกจากนี้ยังใกล้โรงเรียนของฉันจริงๆมันช่างน่าทึ่งขนาดไหนฉันกินข้าวกับพ่อแม่ของฉันวันนี้เพื่อเฉลิมฉลองการเคลื่อนไหวและพวกเขาทั้งหัวเราะและมีช่วงเวลาที่ดีการอยู่คนเดียวนั้นยอดเยี่ยมทั้งหมดแต่ผู้ชายฉันจะคิดถึงใบหน้าเหล่านั้นกูก็งงนะว่ามึงคิดถึงใคร เอาง่ายๆเลยนะน้องรักผมจับเนื้อเรื่องไม่ค่อยจะได้นะครับอ่านจบไหมใช่อ่านจบแล้วก็งงนิดๆเหมือนว่าเราเป็นนักเรียนซึ่งเราจนแล้วเราสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์ราคาถูกๆทั้งๆที่ห้องมันสวยได้แล้วไงต่ออยู่ใกล้โรงเรียนด้วยใช่ไหมแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะเก็บอันนี้ได้ยังเนี่ย กระดาษเปียกฉันต้องหาวิธีทำให้อันนี้แห้งอ๋อกระดาษมันแห้งทำไงอะทีนี้อ๋อไดนี่ไงไดใช่ เป่าดิเป็นไงโอเคเดี๋ยวเหมือนว่าเราจะเจอกระดาษในนี้แล้วเราเป่ามันให้แห้งอ่ะอ่านดินั่นไงไม่ให้กูอ่านด้วยสงสัยต้องรอมันแห้งแล้วต้องไปไหนอ่ะคือเกมมันงงมากเลยได้ยินเสียงคนวิ่งตลอดเลยนะลงไปหาอะไรกินดีกว่า มี60 เยนอันไหนห้องเราวะ อุ้ยเฮียใครอ่ะขอหน้าต่างขอทำไมอ่ะขอก็ได้ ฮีเด้สวัสดีคุณสบายดีไหมทำไมเขายืนอยู่ตรงนั้นกูก็ไม่รู้แต่กูไม่อยากเสือกด้วย เปิดอุ้ย หายไปไหน หายแล้วอันนี้อะไร อุ้ยอะไรอ่ะจากที่ผมลองอ่านข่าวเนี่ยมันบอกว่าเหมือนอพาร์ตเมนต์เนี่ยโดนคำสาปเว้ยน้องรักคำถามคือกูเอาอันนี้มาทำไมปิดก่อนกูว่าอพาร์ตเมนต์นี้ต้องคำสาปว่าแล้วทำไมมันถูกย้ายทันไหมอ่ะเอามาตั้ง ขึ้นไปอ่ะปีนขึ้นไปปุ๊บอ่ะเข้ามาแล้วอ๋อเหมือนห้องขี้มันล็อกแล้วเราปวดขี้อ๋อ ได้กระดาษเกมมันไม่บอกอะไรเลยอ่ะ หุ้ยเฮียอะไร ไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียอย่าบอกนะว่าที่เปียกใส่อยู่มันคือเสื้อโรคเอ๋อรุ่นยาโฮของ jackey ch น่ะแล้วแม่งโคตรเท่ 1,590 บาทจำนวนมีจำกัดนะน้องรักสนใจลิงก์ได้คลิปเลยขนลุก ใครอ่ะ คนนี้จิวะ ไม่ได้ใครเลย ให้ดีๆอ๋อให้ตังกู thank you อาริกาโต ให้แค่10 เยนไม่ต้องก็ได้ ไม่เป็นไรหาตามพื้นก็เจอครับขอบคุณครับตอนนี้กูเดินรอบอพาร์ตเมนต์แล้วเนี่ยคือกูว่างจัดอะอะไรเมื่อกี้มีปลาแล้วทำไมวะอย่าบอกนะว่าเอาปลาไปให้อีกาแลกกันเทศอย่างเงี้ยหรอ ไม่แดกอีก เรื่องมากครับแล้วไงต่อกูเดินกลับบ้านเหรอกูกลับบ้านนะ เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว บ้านกูอยู่นี่นี่ว่า แล้วนั่นใคร อุ้ยเฮียไม่เอาอุ้ยน่ากลัวเฮียโอ้ยจะไม่ไหนไม่ได้อิชิมิลา อิชิมิลา อิชิมิลา อิชิมิลาลบแดกอะไรอะ ว้าว ไอ้เหี้ยเย็นกูทำไมอะลมแดงครับน้องรัก อุ้ยเหี้ย แมวมีแมวตายไหมกูเดินมั่วเลยแล้วกัน ศาลเจ้า อธิษฐานตอนนั้นศาลเจ้าใช่ครับโอมอ๋อ กูต้องเอากระดาษมาประติดประต่อกันใช่ไหมคือตอนนี้กูมีปลาแล้ว ปลาสดๆมึงน่าจะเอาใช่ไหมนี่ เอามาสักทีไอ้ห่าเหมือนว่าต้องรวบรวมกระดาษมาติดไอ้นี่ใช่ไหมไดอารี่เนี่ยวันที่6 เมษาเป็นวันแรกของภาคเรียนข้างล่างอีกแผ่นหนึ่งนี่ว่า ได้มาแล้วปุ๊บ อีก2แผ่นอีก2แผ่นผมไม่รู้ว่าต้องหาจากที่ไหนนะแล้วแมวตายอ่ะกูต้องไปช่วยแมวตายหรือเปล่าอ๋อเออนี่ไง กระดาษขยำเอามาต่อปุ๊บ ฉันหวังว่านี่จะทำให้เธอมีความสุขอีกครั้งอ่านจบใช่จริงๆอ่านไม่จบหรอกกูขี้เกียจลงไปข้างล่างดีกว่าครับเหมือนกูว่างอ่ะพรุ่งนี้กูไม่ต้องไปเรียนหรือไงวะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีกุญแจหรืออะไรอยู่เนี่ย เก็บมากุญแจรถครับแล้วมาเปิดรถใช่ไหม ปุ๊บ กูได้มาอีกแผ่นน่าจะเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วนะน้องรักนี่คือเกม Slender Man หรือเปล่าครับเนี่ยให้ผมตามหากระดาษ ปิดห้องแล้วเฮ้ย กูเปิดห้องไว้ก่อนเผื่อกูวิ่งแล้วทำไมเก้าอี้เป็นแบบนี้ครับ Object Movement เหรอใบสุดท้ายที่นั่นหนีไม่พ้นฉันอ่านส่วนที่เหลือไม่ได้ ฮาร์ดเกเน่ฉันจะโทรหาเขาในภายหลังฉันต้องกลับบ้านสาธุหันไปแล้วจะเจอใคร
後で連絡して。
ไม่เจอครับกูก็ไม่อยากอยู่แล้วมึงควรกลับตั้งนานแล้วตั้งแต่มันมีเลือดออกมาเนี่ยส่องรูนะเจออะไรหรือเปล่าเจออะไรหรือเปล่า โอ้โชคดียังไม่เจอก็ยังงงอยู่นะครับว่ารูนี้มันเกี่ยวอะไรแล้วทำไมกระจกมาอยู่ตรงนี้หรือว่า เดี๋ยวนะในรูปประตูมันปิดแต่ เราเปิดอยู่ ปิดไว้ก่อนนะน่าจะต้องไปดูแมวนะน้องรัก อุ้ยแม้หลังจากนั้นออกจากบ้านเขาฉันก็รู้สึกเหมือนมีคนเห็นเขาแล้วมองย้อนกลับไปแต่ไม่ว่าฉันจะดูกี่ครั้ง ไอ้เหี้ยอ่านไม่ทันไปโรงเรียนเขาไม่ได้เขาไม่มีสัญลักษณ์ที่นั่งหรือปรากฏตัวเหี้ยอะไรอะอะไรของมึงฮะคุณไม่ทราบทุกคนฮะ งงมากมึงแปลเหี้ยอะไรของมึงหลังเลิกเรียนฉันไปอพาร์ตเมนต์อีกครั้งสถานที่อพาร์ตเมนต์เพื่อนบ้านที่ผ่านมาดูเหมือนเขาจะขายเป็นเวลานานอพาร์ตเมนต์เขา อ่านไม่ทันครับ มันเป็นความฝันของฉันทั้งหมดหรือไม่ จบจากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับการที่เราไม่เจอผีเนี่ยแสดงว่าเราน่าจะไหว้ศาลเจ้านะครับมันมีรีวิวเกมบอกว่าให้ไหว้ศาลเจ้าทุกครั้งซึ่งกูก็เสือกไปไหว้นะครับกูอาจจะเลยไม่เจอผีมันอาจจะเลยไม่เร้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองเล่นอีกครั้งนะครับแบบไม่ไหว้ศาลเจ้า อุ้ย ใคร อุ้ย ปิดประตูใส่ด้วย ให้ตังค์เหรอ โอ้ ขอบคุณครับ แผ่นสุดท้ายน่าจะอยู่บนรถนะครับ น้องรัก นี่มาเก็บกุญแจครับ เปิดปุ๊บ มาเอากระดาษ โอเค แผ่นสุดท้ายแล้ว ดูดิ ฉากจบเป็นไง เอาไป เอ้า เอ้า มีอะไรให้เราดู มองผ่านตาแมวเหรอ เฮียฉากจบคนละแบบวะ ใครวะ 3 คน หน้าทุเรศด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ย โอ้ โอ้ ไอสัตว์เอ้ย ลุงนี้กูว่ายเหมือนเดิมดีแล้ว